สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็กลับเข้ามาเจอกันในช่วงเที่ยงนะครับ วันนี้ก็จะมาลงแนวทางโค้งสุดท้ายนะครับ3ตัวบนชุดเดียวตรงๆนะครับก็เป็นสูตรใหม่นะครับที่เพิ่งลงในงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับมาดูวิธีการคำนวณของสูตรนี้นะครับสูตรที่1จะใช้หลัก10บนนะครับบวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่1 4ครั้งนะครับบวกหลัก10หน้าครั้งที่2 2ครั้งบวกหน่วยหน้าครั้งที่2บวกหลักร้อยท้ายครั้งที่1 3ครั้งนะครับบวกร้อยท้ายครั้งที่2บวกหน่วยท้ายครั้งที่2บวก2คงที่ได้ตัวเด่นตัวเดียวนะครับสูตรที่2หลักแสนบวกกัน2ครั้งนะครับบวกหลักร้อยบน4ครั้งบวกหลักร้อยหน้าครั้งที่1บวก10หน้าครั้งที่2บวกหน่วยหน้าครั้งที่2นะครับบวก10ท้ายครั้งที่1บวกหน่วยท้ายครั้งที่1 2ครั้งบวกร้อยท้ายครั้งที่2บวก10ท้ายครั้งที่2นะครับก็ได้ตัวเด่นตัวเดียวนะครับสูตรที่3หลักแสนในบวกกัน6ครั้งบวกหลักหมื่น4ครั้งนะครับบวกร้อยบนบวกหน่วยหน้าครั้งที่1บวกหน่วยท้ายครั้งที่1 2ครั้งนะครับบวก8คงที่ได้ตัวเด่นตัวเดียวนะครับมาดูสถิติย้อนหลังที่ผมทำเอาไว้นะครับงวดแรกนะครับสูตรคำนวณได้852นะครับเลขท้าย3ตัววันนี้ก็ออก852นะครับก็เข้าทั้ง3สูตรนะครับ ถูกเป็นงวดแรกนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้865นะครับ3ตัวรางวัลที่1ก็ออก865ก็ถูกเป็นงวดที่2นะครับ งวดถัดมาคำนวณได้356นะครับเลขท้าย3ตัวรางวัลที่1งวดนี้ก็ออก356ก็เข้าทั้ง3สูตรนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้646นะครับเลขท้าย3ตัวก็ออก646นี่ก็ตรงทุกตัวนะครับไม่ต้องกลับนะครับมีชุดเดียวนะครับ แล้วก็งวดถัดมาคำนวณได้978นะครับเลขท้าย3ตัวรางวัลที่1งวดนี้ก็ออก978เข้าทั้ง3สูตรนะครับหลักร้อย หลัก10แล้วก็หลักหน่วย มาดูงวดล่าสุดนะครับสูตรที่1ได้เลข6สูตรที่2ได้เลข9สูตรที่3ก็ได้เลข6ได้ชุดเดียวก็คือ696รางวัลที่1งวดนี้3ตัวนะครับออก696ก็เข้าทั้ง3สูตรนะครับ ถูกเป็นงวดที่6สถิติย้อนหลังที่ทำให้ดูนะครับมันก็เข้าดีทั้ง6งวด แต่ในงวดวันนี้นะครับวันที่1พฤศจิกายนนี้ไม่รู้มันจะเข้าแบบนี้หรือเปล่า อันนี้ถือว่าเป็นแนวทางโค้งสุดท้ายในชุด3ตัวบนชุดเดียวนะครับเอามาดูตัวเลขงวดใหม่ในวันนี้นะครับ สูตรที่1นะมาดูสูตรที่1ก่อน เอาหลัก10บนนับเลข9บวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่1 4ครั้ง4 5 20บวก10หน้าครั้งที่2 2ครั้ง3บวก3ได้6บวกหน่วยหน้าครั้งที่2คือเลข1แล้วบวกหลักร้อยท้ายครั้งที่1 3ครั้ง3 8 24นะครับ แล้วบวกร้อยท้ายครั้งที่2คือเลข4บวกหน่วยท้ายครั้งที่2คือเลข6สูตรนี้ บวก2นะครับบวก2คงที่ เท่ากับ มารวมนะครับว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ9ในบวก20เป็น29 29บวก6ได้35 35บวก1 36 36บวก4ได้40 40บวก20เป็น60 60บวก4 64 64บวกอีก6ก็70 70บวก2 72ดังนั้นสูตรที่1ได้เลข2ไม่รู้ใครชอบเลข2ในตำแหน่งหลักร้อยไหมนะครับเอามาดูสูตรที่2ก่อนนะครับ สูตรที่2จะใช้หลักแสนบวกกัน2ครั้ง0บวก0ได้0บวกหลักร้อยบน4ครั้ง6 4 24บวกร้อยหน้าครั้งที่1คือเลข9บวก10หน้าครั้งที่2คือเลข3บวกหน่วยหน้าครั้งที่2คือเลข1และบวก10ท้ายครั้งที่1คือเลข8บวกหน่วยท้ายครั้งที่1 2ครั้ง99 99 18บวกร้อยท้ายครั้งที่2คือเลข4บวก10ท้ายครั้งที่2คือเลข7เท่ากับสูตรนี้ ไม่มีเลขคงที่นะครับ มารวมกันนะครับ0บวก24ได้24 24นะครับมาบวกอีก9ได้33 33บวก3 36 36บวก1 37 37นะครับบวก8 45 45นะครับมาบวกอีก8 53 53บวกอีก10เป็น63 63บวกอีก4เป็น67 67บวก7นะครับ74ได้เลข4นะครับ สูตรที่2ได้เลข4ในตำแหน่งหลัก10มาดูสูตรที่3ในตำแหน่งหลักหน่วยนะครับ ก็ใช้หลักแสนในบวกกัน6ครั้งนะครับ0บวกกัน6ครั้งก็มีค่าเท่ากับ0นะครับ บวกหลักหมื่น4ครั้งนะครับ4 5 20บวกหลักร้อยบนเลข6บวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่1คือเลข5บวกหลักหน่วยท้ายครั้งที่1 2ครั้ง99 18บวก8สูตรนี้จะบวก8คงที่นะครับเท่ากับ0ในบวก20ก็ได้20 20บวก6ได้26 26บวก5ได้31 31บวก8ได้39 39บวกอีก10ก็เป็น49 49นะครับมาบวกอีก8 57สูตรสุดท้าย ในสูตรที่3ได้เลข7ดังนั้นเราก็จะได้ตัวเลขนะครับผมครบทั้ง3สูตรเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โค้งสุดท้ายเราได้247นะครับ247ไม่รู้จะตรงใจท่านผู้ชมไหมนะแต่ผมก็ชอบนะเลขนี้นะครับ247จะมาหรือเปล่านะวันนี้ช่วงเย็นถึงจะรู้คำตอบนะครับ ถ้าใครชอบก็ลองนำไปเป็นแนวทางดูนะครับไม่ชอบเลื่อนผ่านนะครับ ตัวเลขมันจะออกตัวไหนนี่ผมก็ไม่ได้ทราบล่วงหน้านะครับผมก็คำนวณไปตามสูตรที่ผมมีแล้วผมก็เลือกมาสูตรละ1ตัวนะครับมาจับคู่ในชุด3ตัวบนเป็นโค้งสุดท้าย247ตัวเลขก็ถือว่าสวยนะครับแต่จะมาหรือไม่ รอดูผลในช่วงเย็นถึงจะรู้คำตอบนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับถ้ายังมีเวลาเหลือนะเดี๋ยวผมก็จะลงสูตรให้อีกนะครับคำเตือนนะครับ สูตรก็เป็นเพียงแค่แนวทางในการตัดสินใจซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับก็ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับตัวเลขมันจะออกตัวไหนก็ไม่มีใครทราบล่วงหน้านะครับ สูตรคำนวณก็เช่นกันนะมันมีมากมายหลายสูตรดังนั้นสูตรไหนจะเข้าไม่เข้าต้องรอดูวันที่สลากออกถึงจะรู้นะครับ ใครชอบสูตรไหนเลือกเอานะครับ ก็จบไปนะครับโค้งสุดท้ายทั้ง3ตัวบนชุดเดียวแล้วก็2ตัวล่างชุดเดียวนะครับ ในคลิปหน้านี้เดี๋ยวจะลงสูตรไหนให้ก็รอติดตามรับชมนะครับ ซึ่งเลข7นี้น่าจะตรงเลขเงินล้านนะครับเลขวิ่งเงินล้านส่วน2ตัวล่างนี้ก็ต้องรอดูนะครับเลขวิ่งเงินล้านก็คือเลข7งวดนี้ ส่วน2ตัวล่างงวดนี้มีหลายสูตรนะครับมันอยู่ที่ใครจะเลือกตัวไหนนะครับ ตัวเลขมันมีเด่นตั้งแต่90 23นะครับมี3 4 5แล้วก็ มี1 2ตัวที่ชนนะครับดังนั้นแล้วแต่ใครจะโยงเอาไปจับทางไหนนะครับ ได้หมดนะครับอยู่ที่ดวงว่าใครจะจับถูกนะวันนี้ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมวันนี้ ขอให้ถูกรางวัลกันทุกคนนะครับใครซื้อเลขอะไรไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ทิ้งท้ายไว้แค่นี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอีกทีนะครับผมสวัสดีครับ